สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดไพ่พยากรณ์กันนะครับ เป็น Pick a Card นะ มีทั้งหมดสี่ใบ หนึ่ง สอง สาม และสี่ กับหัวข้อ คุณจะรวยจากการทำอาชีพอะไร แน่ อยากรู้กันไหมว่าเพื่อนๆ จะมีรายได้เสริม จะมีรายได้พิเศษ จะมีเงินเยอะจากการทำอาชีพอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอานะ เลือกเลยนะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ โอเคนะ ใบที่หนึ่งไป โอเค ใบที่หนึ่ง คุณจะรวยจากการทำอาชีพ ทำคอร์สออนไลน์ ใช้ความรู้สร้างรายได้ แน่ คือคือคุณเน่ะเป็นชอบคุณที่เลือกเบอร์หนึ่งเนี่ย ตัวคุณเองเป็นคนชอบเรียนรู้อยู่แล้ว แล้วก็หาประสบการณ์หาความรู้ แล้วนำความรู้นั้นนะมาสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น การนำความรู้มาสร้างคุณค่าก็คือการเอาความรู้นั่นแหละมาเป็นรายได้ให้กับตัวคุณ ตัวคุณน่ะคือจะบอกว่าคุณไม่ชอบแบบว่าไปเจออะไรกับคนเยอะแยะ ไม่อยากจะไปสัมผัสกับในกลุ่มคนเยอะๆ อยากอยู่แบบเงียบๆ อโลนคนเดียว อยากอยู่กับป่าเขาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นช่องทางการออนไลน์นี่แหละจะเป็นช่องทางสำหรับคุณ คุณออกมาสอนนู่นสอนนี่อย่างเงี้ยจะเรียกว่าจะถูกจริตกับคนเบอร์หนึ่ง คือไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับใคร เปิดกล้องมาปุ๊บสอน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 ปุ๊บ ระบบทำงานให้อัตโนมัติ ทำเงินให้เราอัตโนมัติอย่างเงี้ยคุณ happy อ่า เพราะฉะนั้นความรู้จึงเป็นสิ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะก่อให้เกิดรายได้ของคุณขึ้นมานะ โอเค ใบที่หนึ่งผ่านนะ ใบที่สอง ใบที่สองมา อาชีพที่ช่วยเหลือผู้คน คุณจะรวยจากอาชีพที่ช่วยเหลือผู้คน เช่นเป็นนักพยากรณ์ เป็นโหร เป็นที่ปรึกษา หรืองานมูลนิธิต่างๆ งานที่ช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่ถามว่าอาจารย์งานพวกนี้จะรวยได้ยังไง มันรวยได้ถ้าคุณทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย อ่า พอพอนึกออกไหม งานช่วยเหลือก็เป็นตัวพื้นฐานตัวหนึ่ง แต่คุณอาจจะมีตัวเสริมขึ้นมา แล้วทั้งสองเนี้ยมันจะเกื้อหนุนกัน ทำให้คุณมั่งคั่งได้ อ่า โอเคนะ กับอาชีพที่สองนะ อาชีพที่ช่วยเหลือผู้คนนะ โอเค มีอีกมีอีกอะไรก็แล้วแต่ที่ที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คนการแก้ไขปัญหา เออ มองงี้นะ ถ้าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นจะเป็นแหล่งขุมทรัพย์สำหรับคนใบเลือกใบที่สอง อ่ะนะ ฟังดีนะ สำหรับคนใบที่สองนะ ที่ใดมีปัญหาที่นั่นคือแหล่งเงิน เขามีปัญหาเรื่องอะไร คุณเข้าไปจัดการแก้ปัญหา เข้าไปช่วยเหลือ เออ นี่แหละจะเป็น จะเป็นแหล่งขุมเงินขุมทอง เป็นตัวสร้างรายได้ สร้างความมั่งคั่งให้กับคุณ อ่า ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ พอพอเข้าใจนะ ที่ใดมีปัญหา คุณเข้าไปแก้ปัญหา แล้วคุณก็มีรายได้ เออ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อันไหนมีปัญหา ปัญหาเรื่องคนนู้นมีปัญหาเรื่องนี้ ปัญหานี้ คุณสามารถจัดการปัญหาได้ นั่นคือรายได้ของคุณ จบ ใบที่สาม อ่า ใบที่สาม รายได้ของคุณ จะมาจากอาชีพที่เกี่ยวกับบ้านพักที่อยู่อาศัยของตกแต่งสถานที่ อ่า เช่นอะไร ตกแต่งสถานที่ก่อนผมนึกถึงพวก wedding งาน wedding งานจัดตกแต่งสถานที่อันเนี้ย จะ เขาเรียกว่าอะไรพอหมดช่วงช่วงโควิดไปแล้วเนี่ย งานพวกนี้จะบูมขึ้นมามาก คนก็อาจจะมีรายได้จาก สิ่งพวกนี้ อืม แล้วก็ทำบ้านให้สวย ทำที่อยู่ตกแต่งสถานที่จัดสงจัดสวนอะไรพวกนี้ อาชีพนี้ไปได้ งานตกแต่งบ้าน งาน interior งานดีไซน์ งานที่เกี่ยวกับบ้านพักที่อยู่อาศัยสามารถทำได้ ซ่อมแซมต่อเติมทำได้ นะฮะ หรือถ้าคุณบอกฉันไม่ถนัดงานช่าง คุณไปซื้อบ้าน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นนายหน้าได้ไหมนายหน้าขายบ้านมือสองเงี้ย คุณไม่ต้องลงทุนอะไรคุณแค่ เป็นตัวกลางระหว่างผู้ขายกับผู้ซื้ออย่างนี้ก็ได้ แต่แต่ concept คืออยู่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ที่ดินได้ อืม ที่ดินติดแหล่งน้ำอย่างเงี้ย คุณก็ทำได้ เออ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ยก็ได้ เออ จะทำธุรกิจบ้านเช่าบ้านพักก็ทำได้ โอเคนะครับ ใบที่สาม เอ้ย ใบที่สี่ขอโทษครับ ใบที่สี่ อาชีพที่จะทำให้คุณรวยได้คืออาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทาง โยกย้าย เคลื่อนที่ส่งของ อ่า พวกแอร์สจวตนี่ได้ แอร์สจวตได้ จะขับมอเตอร์ไซค์ส่งของ หรือจะเป็นรถกระบะ รถ หกล้อสำหรับขนย้ายสิ่งของ โลจิสติก อะไรพวกนี้ได้หมด ที่อยู่ใน concept เปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณสามารถทำได้หมด และสามารถมีรายได้ดีด้วยกับงานพวกนี้ อ่า โอเคนะครับ กับ คำถามคุณจะรวยจากการทำอาชีพอะไรอ่าสี่ใบนี่คร่าวๆคร่าวๆสนุกขำๆนะครับผมใครสามารถเอาไปต่อยอดความคิดเอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อยอดได้โอเคถือว่ายินดีกับคุณด้วยนะครับ ส่วนใครที่มองแล้วยังไม่ใช่อะไรเงี้ยให้ดูเป็นข้อมูลไว้เผื่ออนาคตอาจจะได้จับได้ทำ อ่าเป็นข้อมูลไว้ในใจเผื่อคุณอาจจะ พลิกแพลงไปทำอย่างอื่นได้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ